ขอกราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ แล้วขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับ ที่ได้การไว้วางใจนะครับ ได้ซื้อขายกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ วันนี้นะครับมี พระมาแบ่งปันพี่ๆ FC กันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นพระคงนะครับ พระคงกุเก่านะครับนะฮะพระคงกุเก่าเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูนะครับ เป็นพระคงกุเก่านะครับ อันนี้ประกันแท้ให้นะครับ องค์นี้นะครับ ประกันแท้ให้นะครับนะฮะ อันนี้ขายเฉพาะพระนะครับนะฮะขายเฉพาะพระตลับยังไม่ขายนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับพี่ FC รอแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็ว่าจะแกะแหละลืม <laughs> ลืมไปได้ นี่นะครับ นี่นะฮะ เป็นกุเก่านะครับ อันนี้ประกันแท้นะฮะประกันแท้ให้นะครับ จะมีบินเดิมจากกุมานะครับนะฮะบินเดิมจากกุมานะครับนี่ตีกล้องให้ดู นะฮะนี่ฮะ นี่นะฮะบินเดิมจากกุนะครับนะฮะนี่ นะครับ ช้าๆนะเดี๋ยวตีกล้องให้ดูช้าๆนี่นะฮะ บินเดิมจากกุนะครับนะฮะนี่ ตำหนิ ชัดเจนนะครับนะฮะนิ้วมือยังอยู่ครบนะฮะนิ้วมือนะฮะกำไลข้อเท้านะครับกำไลข้อมือข้อมือข้อเท้านะครับ ยังอยู่นะครับเนี่ยหนอนด้นก็มีนะครับ บัวเรียงเป็นเม็ดเลยนะครับนะฮะ บัวลูกแก้วนี่เรียงเป็นเม็ดเลยนะครับเนี่ยยันถึงขอบข้างเลยนะฮะนี่ นะฮะอันนี้ได้เดิมๆนะครับถ้าไม่บิ่นนี่นะฮะ ถ้าไม่บิ่นนี่น่าจะหลายหมื่นอยู่นะฮะพระองค์นี้นะครับ ฟอร์มตรงนะฮะ พระนี่ฟอร์มตรงนะฮะนี่ นะครับ ฟอร์มตรงนะฮะ น่ารักทีเดียวนะฮะนี่ องค์นี้ประกันแท้ให้นะครับ ประกันแท้ให้นะฮะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนะฮะ อยากมีพระคงไว้บูชาติดตัวนะครับนะฮะนี่ องค์นี้เลยนะครับนี่ตำหนิ ชัดเจนนะฮะตำหนิชัดเจนนะครับนี่ นิ้วมือชัดๆอยู่เลยนะครับนี่ นะฮะ ตำหนิทุกจุดนี่มีหมดเลยนะครับ มีหมดเลยนะฮะ อันนี้ประกันแท้ให้นี่จุด ผมชอบมากเลยพระคงเม็ดเม็ดเม็ดอย่างนี้นะฮะนี่ มีอยู่2เม็ดนี่นะครับ อายุ 1,300 ปีนะฮะอายุพระนะครับนี่ นะฮะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะ นะครับแคปหน้าจอได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ก่อนดีกว่านะครับ นี่ ฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับพี่ FC นี่นะฮะ ฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยเผื่อพี่ FC ท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับนะฮะที่เพิ่งเข้ามารับชมยังไม่มีเบอร์ติดต่อกันนะครับนะฮะนี่ ฮะหรือจะแคปหน้าจอไลน์ไว้ได้นะครับนะฮะนี่ นะครับสแกนไลน์จะไวกว่านะฮะ นี่นะครับติดต่อได้ทั้ง2เบอร์นี้เลยนะครับนะฮะ มาชมกันต่อเลยนะครับมาชมกันต่อเลย นี่เป็นจอบใหญ่นะครับโอ้โหนี่มันมากเลย นะฮะจอบใหญ่2ชายนะฮะอันนี้พิมพ์2ชายนะครับ นี่ฮะ นี่เลยนะครับ ตามอยู่หลายปีแล้วนะฮะจอบเม็ดนี้นะครับตามอยู่หลายปีแล้ว นะฮะเจ้าของเพิ่งใจอ่อนเมื่อวานนี้เองนะครับ นี่นะฮะ จะตีกล้องให้ดูกันชัดๆเลย นี่ชัดๆช้าๆกันเลยนะครับนี่นะฮะ จอบใหญ่2ชายนะครับองค์นี้นะฮะนี่ ดูความเก่าครับนี่ฮะเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่แล้วนะฮะนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะฮะสวยๆเลย เม็ดไข่ปลานี่เด้งๆเลยนะครับนะฮะเม็ดไข่ปลานี่เด้งๆเลย นะฮะนี่ นะครับเดี๋ยวจะส่องกันให้ดูช้าๆกันเลยนะครับไปกันช้าๆชัดๆนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับพี่ FC นะฮะไม่มีหมกเม็ดนะครับนะนี่ นะครับพระตรงตามรูปเลยนะฮะ นี่นะครับ หูครับหูห่วงเป็นอย่างนี้นะครับนี่ข้าง สองข้างกันบ้างนะครับนี่ข้าง นะฮะ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โหเก่าแน่ครับมันแน่ครับเก่าแน่นะครับพระองค์นี้นะฮะ นี่นะครับ ถ้าไปอยู่กับมือใหญ่ๆนี่หลายตังค์แน่นอนครับผมประกันได้เลยว่าหลายตังค์แน่นอน นะฮะ มาส่องหลังกันบ้างนะครับนะฮะเดี๋ยวจะซูมให้ดูข้างหลัง นี่นะฮะข้างหลังนี่นะครับโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะนี่นะครับ เจ้าของเพิ่งใจอ่อนเมื่อวานนี้เองนะฮะ เพิ่งใจอ่อนเมื่อวานนี้เอง ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็มาให้พี่ FC ชมกันนะฮะเผื่อพี่ท่านใดอยากได้นะครับจอบใหญ่2ชายนะครับนะฮะจอบใหญ่2ชาย นี่ ประมาณนี้เลยนะครับนี่โอ้โหดูความเก่านะครับนะฮะ ดูความเก่านะครับไม่ต้องไปหาตรงไหนแล้วนะครับนะฮะมีที่นี้ที่เดียวนะครับ นะฮะ ถ้าอยู่มือใหญ่นี่หลักแสนแน่นอนนะครับพระองค์นี้นะฮะหลายๆแสน นะฮะ แต่อยู่กับมือผมนี่เอา แบบราคาแบ่งปันกันนะครับนะฮะนี่ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ใจรักก่อนนะครับค่อยทักมานะฮะนี่นะครับ นะฮะฝากพี่ๆท่านใดสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับแอดไลน์มาคุยสอบถามกันได้นะครับนะฮะ มาชมองค์ต่อไปครับนี่ก็ประกันแท้ให้เหมือนเดิมนะครับเป็นพระชัยนะครับ เป็นพระชัยนะครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะเจ้าคุณศรีนะฮะ เจ้าคุณศรีสนนะครับนะฮะ พระแบบนี้แท้แน่นอนนะครับแท้เบสิกเลยนะครับแต่หล่อไม่สวยเท่านั้นเองนะฮะ น่าจะ24กว่าๆนะ24ประมาณ94 95เนี่ยครับ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูชัดๆนี่ดูก้นนะฮะนี่ แบบนี้แท้เบสิกเลยนะฮะแบบนี้นะครับก้นแบบนี้นะฮะ แท้เลยนะครับ นี่ ดูรอยครีมจับอย่างนี้นะครับเนี่ยรอยครีม นะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าออกที่ไหนนะครับนะฮะพระองค์นี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าออกที่ไหนนะฮะ นี่ นะฮะ อันนี้ได้เดิมจริงๆเลยนะครับได้เดิมจริงๆเลยนะฮะพระองค์นี้นะครับ นะฮะได้เดิมจริงๆเลย ใจจริงก็ไม่อยากแกะมาจากซีนนะฮะ กลัวนี่นะ ไม่แกะเดี๋ยวเอามาไลฟ์สดนี่มันจะไม่ชัดเอานะฮะ นี่นะครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับมีขี้บงขี้เบ้ามีอะไรพระองค์นี้ได้เดิมๆเลยนะครับได้เดิมจริงๆนะฮะผิวนี่เนื้อนี่เขียวปัดเลยนะครับนี่ ดูก้นนะอุดกิ่งนะครับนี่กิ่งดังด้วยนะครับ กิ่งดังกังวานนะครับนะฮะ นี่นะกำลังน่ารักทีเดียวนะฮะพระองค์นี้นะครับนี่ เอาไปเลี่ยมทองขึ้นคอได้สบายใจนะอุ่นใจเลยนะครับนะ ครับพี่ท่านใดสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะ แคปรูปได้เลยนะครับแคปรูปส่งมาถามกันได้นะครับนะฮะ ผมเปิดแผงไปนะครับพี่ FC ต่อกันมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ นะครับต่อกันมาได้ทุกราคานะครับไม่ขาดทุนผมแบ่งให้นะครับ นี่มาองค์ที่เด็ดครับจอบเล็กครับโอ้นี่จอบเล็กนะครับ จอบเล็กมันๆกันนะครับองค์นี้นะฮะจอบเล็กนะครับนี่ นะครับได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวตีกล้องให้ดูก่อนนะครับ ดูหน้าดูตากันก่อนนะครับนี่ เป็นไงฮะ นี่ครับ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์แข้งตรงนะฮะผมก็ไม่แม่นพิมพ์นะจอบเล็กเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยเนื้อหาประมาณนี้เลยนะฮะโอ้เก่าจริงนะฮะ แล้วพิมพ์สวยด้วยนะครับนี่ฮะพิมพ์สวยด้วย นะครับ น่าจะแข้งตรงนะ นี่นะฮะห่วง ข้างนะฮะ นี่เลยหลังนะฮะโอ้นี่หลังเป็นเกล็ดก็ดีเลย นะครับเป็นเกล็ดก็ดีเลยนะฮะข้างหลังนะฮะนี่ นะฮะเป็นเกล็ดก็ดีเลยนะครับ นี่ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะฮะเคมีตรงกันนี่ทักมาได้เลยนะครับ นะฮะ PFC เคมีตรงกับผมนี่ทักนี่ ซอกแขนนี่น่าจะเป็นลูกมะกรูด <laughs> เนื้อมะกรูดนุกเขาเรียกเนื้อผิวเนื้อมะกรูดนี่ซอกแขนนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะเนื้อเนื้อตรงซอกแขนนี่นะครับใต้ขานี่นะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะลูกมะกรูดใต้รักแร้เนี่ยใต้ซอกแขนเนี่ยครับ นี่ฮะมันจริงนะฮะพระเม็ดนี้นะครับมันจริงๆนะครับ นะฮะไม่ธรรมดานะฮะพระองค์นี้นะครับนี่ นะครับสนใจนะครับสอบถามกันมาได้นะครับนะฮะสอบถามกันมาได้เลยนะครับ นี่โอ้โหข้างหลังนี่หมดคำบรรยายนะฮะ เอาเป็นว่าฟ้องด้วยภาพดีกว่านะครับ นะฮะ นี่เลย ไม่มีแล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ นะฮะนี่นะครับ อ้าวสนใจนะครับสนใจสอบถามกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้อีกหนึ่งรอบนะครับ นะฮะให้ไวนะครับพระชุดนี้อยู่ได้ไม่นานผมรับประกันได้เลยนะครับอยู่ได้ไม่นาน นะฮะนี่นะครับ นี่2เบอร์นี้เลยนะครับถ้า สแกนนี่ช้าโทรมาเลยนะครับ โทรมาได้เลยทั้ง2เบอร์นะครับนะฮะฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะฝากช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ นะฮะฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับพี่ๆ FC นะครับ นะฮะหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับผมเปิดแพงไปนะครับพี่ๆต่อกันมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ นะฮะ EP นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ